แต่ลุงบุญตามาเอาเด้อ เขาฝากไว้มา
5,000 ปี
5,000 ปีแล้ว เพิ่นน่ะเอาไปแค่เป็นผู้รักษาไว้ ขุดลงไปเอาน่ะประมาณ 4 เมตร เมื่อคืนนอนฝันนั่นบ่ได้ยาวเลยได้ตัวเดียว
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโรด Channel นะครับผมตามต่อเลยนะครับผมสำหรับลุงบุญตานะครับผมเลขสูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชมครับงวดที่แล้ว ผมได้มาถ่ายทำคลิปตรงนี้นะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมกับคุณลุงบุญตานะครับผมสรุปแล้วเข้านะครับผมเลขลุงบุญตาเข้านะครับผม16นะครับท่านผู้ชม เข้าเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ตามต่องวดนี้นะครับผมสำหรับลุงบุญตานะครับผมคนฝันแม่นหรือว่าเลขสูตรคำนวณนะครับผมงวดนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมสำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับผมว่าลุงบุญตาจะได้ตัวไหนให้เรานะครับผมยังไงก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่าชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผมก็รายงานด้วยเด้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือว่าจะเป็นความนวลนะครับผมวันนี้เราได้ตัวเลขแน่นอนนะครับผมสำหรับต่องวดประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับผมกับลุงบุญตานะครับท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมตอนนี้ที่ศาลหลักกิโลนะครับผมวันนั้นเราก็มาทำคลิปกันตรงนี้นะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมใครที่ได้ชมคลิปของช่องบ่าวศักดิ์นะครับผมก็จะเห็นนะครับผมว่าเราได้มาตามตัวเลขลุงบุญตาอยู่ตรงนี้นะครับผมจะได้ตัวเลขไหนวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
ว่ารอ
แสดงว่าต้องลุงตาที่จะต้องไปดูกัน
งวดที่ผ่านมาคุณลุงบุญตานะครับคลิปแรกที่แอดไปบอกคำเพิ่นพวกก็ใส่เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงหลายคนก็จมมันยาว
เอาบรรยากาศสดๆกันไปเลยนะครับผมไม่
เราฝั
มีตัดต่อ
นยาวนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องกราบขออภัยเนาะจริงๆก็บ่อยากให้มันยาวหรอกแต่ว่าอยาก
นะครับ โทษนะครับเด้อโทษนะครับผม
นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ของคุณลุงนะครับก็เข่า16ตรงๆเนาะนะครับเป็นเลขตาครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมลุงบุญตาครับผม
FC หลายคนหลายท่าน
เป็นจังใดน้อ
รอคุณลุง
พี่น้องครับ รอก็มา
รอกับ
อืม
<laughs> มาตามนัดคือเขา
ว่า จัด
มาตามนัดคือเก่า
ให้ตามคำขอ
จัดให้ มาเลย
กะเป็น
แหงจัง
จังๆบ่
จังแหงจังครับ
โอ้
อืม
16
ยังว่าปีมังกรทองแมนทั้งปีเลยยังว่า
บ่อ๋อปีนี้แสดงว่าเลขสูตรลุงนี่ที่เขาทั้งปี
ทั้งปี
อ๋อ
พลาดยาก
พลาดยากเนาะงวดที่แล้วก็เป็นคลิปแรกที่หลายๆช่องได้ไปถ่ายทำเนาะ
ครับ ครับ
ก็เอาตัวเลขมาฝากแม่นๆอยู่
ครับ
นะครับมางวดนี้เป็นจังได
งวดนี้แหงจังยังว่า
แห้งจาง
อืม
แหงจังแหง
โอ้
บ่ได้เผลอๆอาจจะบ่ได้กลับซ้ำ
อืม
เพื่อบ่ต้องกลับซ้ำ
แม่นกลับก็กลับน้อย
กลับก็กลับหน่อย
ครับ
เป็นเลขสูตรคือเก่าเนาะลุง
เป็นสูตรมาบวกกับความฝันคือเก่า
คือเก่า
แม่น
แล้วก็แม่นคือเก่า
จังยังว่าจังเที่ยวนี้แหงจังฝันแม่น
ว้าวเดี๋ยวสิหาว่าคุย
<laughs> โอ้เจ้าฝันกับฝันดีซ้ำ
เอากะ
คือฝันนี่มันเจ็บ ลุงฝันเนี่ยฝันหยังลุงสิบันทึกไว้เก็บฝันเห็นนู่นนั่นนี่จะเป็นตัวนี้ฝันนี่นี่คือเขาจะบันทึกไว้ ในสมุดตลอดว่าถ้าฝันเห็นแบบนี้มันจะเป็นเลขตัวนี้ตัวนี้อย่างนี้นะทีนี้แต่ละคืนมันก็ฝันตัวไหนย่ำมากอะ มันแตกแล้วหัวแตกเลยเหรอ
แต่งวดนี้บ่ฝันให้ไป ต่างจังหวัดอีกได
ห่วยฝันไปมาเมื่อวานนี่เอง
โอ้ฝันแล้วไปแล้ว
<laughs> ไปมาแล้ว
โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ
ไปประสาทหน้าดูนไปละ
โอ้ประสาทนาดูนพุ่นน่ะ
เอ้ยไปเพิ่น
โอ้
เอ้ยถามแล้วก็บอกเลยแหละเนาะ
เอาอยากฟังเอาว่าความฝันก่อนสันเอาเดี๋ยว FC สิว่าใส่เวลาดน
อืม
คือจังซี่
ครับ
ครับผม
ตี 4ของคืนวันที่3
ครับ
ครับผม
คนที่ขายพระนาปก
อืม
หนักปก
บ่แม่นเพิ่นที่ขายดอก
ครับผม
เพิ่นรักษาไว้มา5 ล้านปีโอ้ย500,000 ปีแล้ว
500,000 ปี
500,000 ปีโอ้ย
ครับ
5,000 ปี
อืม
เพิ่นรักษาไว้พระนาปก
นาคปก
ครับพระนาปกอยู่พระธาตุนาดูน
ครับผม อ๋
อ๋อ
อ
บานี้ เพิ่นผัดไปเชียร์เห็น ในโทรศัพท์นั่นเห็นลุงออกคลิป
อืม
ตี 4ของวันที่3ผ่านมา
ครับ
ครับผม
หลานเพิ่นตัวน้อยๆไปเชียร์เชียร์เชียร์แล้ว
อืม
พอเห็นรูปลุงมันบ่ไปบ่มาหยุดกับที
ครับ
พอหยุดกับที หลานตัวน้อยๆเอาไปให้ยายยายก็เชียร์ไปบ่ได้คือกันขึ้นก็บ่ได้ลงก็บ่ได้
เอาแสดงว่าโทรศัพท์มันค้าง
มันค้างหรือแบบไหนก็บ่จัก บ้านหรือว่ามันสิเป็น
เป็นด้วยสาเหตุหยังบ่ฮู้
สาเหตุหยังบ่ฮู้
แต่ว่ามันเลื่อนบ่ไป
บ่ไป
อ๋อ
บ้านนี่ยายนั่นล่ะ เลื่อนบ่ไปแล้วแล้วก็มานอนย่ำเช้ากลางเว้น
ครับ
เล่าก็ฝันว่า บอกมีคนมาบอกเล่านั่น
ครับ
ว่า ให้แล้วเจอแล้วคนที่เจ้าของพระนาปกนั่นเจอแล้วเจออยู่ไสเพิ่นว่า
อืม อืม
ในฝันเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเจออยู่ไสเจอตี 4วันที่ 3ที่เลื่อนบ่ไปนั่น คือตัวผมเองที่เลื่อนบ่ไป
อืม
อืม
ตี 4วันที่ 3 โทรบอกให้เขามาเอา
ครับ
จังซั่นอีก
โอ้ ในฝันนั่นบ่
ในฝันนั่นบ่แม่นหลังจากเราฝันแล้วบานนี้
อืม อ๋อ
ครับ
เราก็เลยได้ในฝันเราก็บอกกันว่าแบบนั้นแหละ
อ่าอ่า
แต่ว่าเราก็ติดต่อกับลุงได้เพราะว่ามีเบอร์โทรที่
อืม
อ่าอ่าหลายๆช่องเอาลงอืม
แอดมินแมน ก็เลยโทรมาหาลุงก็เลย เพิ่นก็บอกว่า ลุงบุญตามาเอาเด้อ เขาฝากไว้มา
5,000 ปี
5,000 ปีแล้ว เพิ่นน่ะเอาไปแค่เป็นผู้รักษาไว้
อ่า
ขุดลงไปเอาน่ะประมาณ4 เมตร
โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่
4 เมตร แต่ตั้งแต่เราอายุ10 ขวบมั้งเดี๋ยวนี้เรา60
อืม
50 กว่า
อื
ครับผม
ม
ที่เรารักษาไว้นะ
อืม
ครับ
แต่ว่ามันสิ เรารักษาไว้ให้ เสร็จแล้ว เราจึงได้โทรมาหาลุง
ครับ
อืม
โทรมาหาว่า เอา ลุงบุญตามาเอาเด้อของลุงบุญตาน่ะของลุงน่ะ
ของเจ้าอ่ะ
อืม
เออ
มาเอาแล้วแต่จะให้ค่าฝากไว้ 5,000 ปี
ครับผม
เพิ่นวางสัตว์
โอ้
ยังว่าลุงก็ วันอาทิตย์
ฝันเขาโทรมาประมาณจะมุ่ง
โอ้เขาโทรมา บายบายนี่แหละบายของวันที่
อ๋อละ
2วันที่ 3
แต่ว่าวันที่3
โอเวอร์แมน บายวันที่ 4ไปเมื่อวานมันวันที่อย่างเมื่อวานนั่นแหละ
อืม
มื้อนี้วันที่6เมื่อวานวันที่5
นั่นแหละ
อ่า
แสดงว่าโทรมาวันที่
อ่า
อืม
4จังว่าได้ไปนั่นแหละ
อืม เป็นฝันเนาะฝันวันที่ 3วันที่ 4โทรหา
เพิ่นฝันบอก ตี 3 วันที่ 3วันที่ 3ตี 4
ก็เป็นวันที่4เนาะ
เป็นวันที่
ครับผม
บายบายวันที่
4 นั่นแหละนั่นแหละ
4ก็เลยโทรหา
เลยโทรหา
อืม
ให้ลุงไปเอา
ให้ไปเอาเพราะว่าเจอเจ้าของแล้วเขาว่า
วัน
อืม
นี่แหละเจอเจ้าของคือลุงบุญตา
คุณลุงขี่รถไปอีกคือเก่า
ไปอาดลาดคือเขา
คือไปสะเชิงเทราน่ะ ไปเราไปเห็นหยังครับ
ไปก็ขับรถไปเนาะ
อ่า
ไปก็ไปเจอเพิ่นพอดี
อืม
ใหญ่ได้รูปหน้าปก
ครับผม
ประมาณนี้เนี่ย ยกเก็บสิว่าขึ้นนะเป็นหินเป็นเหล็กเนี่ยก็บ่จับ
ของจริงด้วยนี่
ของจริง
โอ้
แต่ว่า ลุงก็เห็นกันโอ้ดีใจสีทองสีเหลืองอลามแบบงามมากเลย
ครับผม
ไปก็ถูกใจรักษาให้มาตั้งหลายหลายปีแล้วก็แล้วแต่สิให้ใส่สมนาคุณให้เพิ่นนะก็ใส่สมควรอยู่ดอก
ครับผม
แล้วก็ได้พระ
ได้มาแล้วก็เลยไปพระธาตุนาดูนต่อไปขอเพิ่นอุ้มพระเขาไปในพระธาตุนาดูนก็ไปขอเพิ่นออกจากนั้นเอาเขามาบาตรเอาเขามาบาตรเอาขึ้นห้องพระเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ประเด็นนี้ก็คือบ่มีใครสงสัยแล้วล่ะมันสิยาวเนาะ
มันสิยาวมันสิยาวคือเก่า
เว้าไว้ขอมาเลขเลยว่าได้ตัวใด
เมื่อคืนนอนฝันนั่นบ่ได้ยาวเลยได้ตัวเดียวโคโล
โอ้แข็งๆเลยตัวนี้
แกนๆเอาแกนๆแล้วได้ตัวเดียว
ครับผม
เว้าเลยบ่นี่
เว้าเลยแล้วกันว่ามักเลข8ตัวเดียว
แปดตัวเดียว
มันสิซื้อได้บ่8ตัวเดียว
ได้แล้วเนาะสูตรคำนวณเฮาเด้3ตัวนั่น
อ๋อ
ก็สูตรคำนวณเฮาเด้ก็คือเก่าตัวก็คือ47กัน1 47บน1ล่างนั่นเด้
เลขฝันบวกคำนวณ
สูตรคำนวณ
ฝันได้เลข8ตัวเดียว
ตัวเดียว
คือจังไดตัวเดียวครับ
ก็มันมาตัวเดียวแห้งเด้ตัวอื่นก็ทิ้งไว้ก่อนเพราะว่ามันสิมานำกันอยู่เขาก็บ่มาบ่ปฏิดปะต่อกันแต่ตัว8ตัวเดียวมาแห้ง
มาแห้ง
แม่น
เอานะครับทีนี้จากเบิ่งไอ้นี่คือความฝัน
อันนี้คือความฝัน
คุณลุงมันต้องบวกด้วยกับเลขสูตร
แม่น
เอาขอเบิ่งสูตรเลยครับ
เอาเลยเนาะ
จะบ่ได้เสียเวลา
บ่ได้เสียเวลายากปึ๊บนี่
มาแล้วมาแล้ว
8อ๋อเนี่ยเห็น8มา82 87 89เลย
ข้อตสูตรคำนวณนี่2กับ7อยู่บน9อยู่ล่างแม่นบ่
ครับผม
เอา8มาแต่งให้เขาเลย แค่นี้
แปดจับใส่
8ในความฝันนั่นเนี่ย
ครับ
คือเอา8มาความฝัน แต่ว่าขันสูตรคือว่าหันแม่นบ่7 7บน1ล่างคือว่าหันมันผัดเอียงมาสิแม่นบ่มันออก1 7น่ะมันเอียงมาสิอันนี้สิซื้อจังซี่ก็ได้
ครับผม
สิซื้อจังซี่ก็ได้อันสูตรเพราะว่าสูตรคำนวณมันออกมานำกันคืองวดว่าหัน
งวดเมื่อกี้มันมียังก็
4 7
อ๋อ4กับ7
1
ล่างนี่1
มันยิ่งขึ้นมาแบบนี้เลย
โอ้มันออก1 7
แม่น
งวดนี้งวดวันที่16พฤษภาวิ่ง2กับ7บน
ครับ
9วิ่งล่างแต่
ครับ
9ล่างนะครับดังเนี่ยฉะนั้นเลขฝันได้เลข8ตัวเดียว
ได้เลข8ก็จับมาใส่เขาเลย
มาจับมาใส่เลขสูตร
ครับ
นะครับ ก็คือ8 2 8 7 8 9
แม่นเอาแฉนๆเลยซ้ำนี่พ่อ
แข็งๆเลย
ไปจับเลยลอตเตอรี่ยังว่างอยู่ตลอด
ว่างตลอดตอนนี้
ผมแรงกับวันนี้ผมก็สิไปเอาอะไรลอตเตอรี่สั่งเขาไว้แล้ว
ให้เอา8เป็นหลักเนาะ
แม่นเอาหลัก10ซ้ำ8เนี่ยอยู่หลัก10เลย
เขาว่าบอกเขาว่ามา8หลัก
บ่ผมจัดให้
จัดให้เลย
ตัดให้เต็มที่เลย
เขาไม่ได้บอกว่าอยู่หลักไหนดอก
บ่
ครับ
แต่ว่าผมมาแปดมาเนี่ยมาก็เลยเอามาใส่ซื่อ
อ๋อครับ
คำว่าแปดนี่มันได้มาจังใดก็
ว่าสิบ่บอก
นั่น
นั่น
เออ
บ่บอกบ่ได้แล้วเนาะ
มันบอกว่าได้มันบอกว่าได้
บอกว่าได้
บอกบ่ได้บ่
มันบ่คือ
คาร่ำพี่บ่
<laughs> บ่คือ
คาลัม
อ๋อเอาคาร่ำ
ครับผม
ให้แตะแบบแปดซื่อๆก่อน
เอา อ๋อ
เดี๋ยวขันมีชิปต่อไปเดี๋ยวสิบอกอีกเทียนึงว่า
อืม
ที่มาของแปดน่ะมันมาจาก
ที่มาของเลข 8 อ๋อ
มันมาจากไส
ไส
มามื้อนี้บ่ได้ฟังคาร่ำซ้ำ
เลข 8เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อที่มาของเลข
มันคาลัมบ่ได้มื้อนี้
อืม
8
ครับผม
นะครับ
ขันมีแตะมูเฮา
เดี๋ยวมีโค้ง
พอเว้าได้อยู่
อ๋
ค่ะเดี๋ยวมี
ครับผม
หมู่เฮาสามคนนะ
อ
ครับผม
ไล่ไอ้ยูทูบเบอร์อีกสองนึงเป็นมันยิงหนีเอาสองคนมาตอนนี้
อ๋อมันเป็นความลับตัวนี้
มีที่มาเป็น
น่า มี
8 นี้มีที่มาแล้วก็มี
ความลับ
แมน
บ่
ความลับ
ว่าเนาะ
แมน
นะครับ
สามตัวนี่คุณลุง
เอาสามโตบ่เ
ครับผม
นี่บ่
อาสิมีกัน
สามตัว
โอ้เพื่อ
ใส่สามโตให้เอาสี่เด้อ
มันรูปหลายเด้
ครับ
เอาสี่ไปใส่เด้อ
เอาหาไปใส่
สุดท้ายเนาะโค้งสุดท้ายต้องมีโค้งสุดท้าย
อ๋อเอาหาไปใส่
อ๋อหลักร้อยนี่คือเลข5
หลักร้อย แมน
587จังซี่บ่
แมนนี่
อ๋อให้จัง
582
นี่
ซี่อ่ะ
ครับผม
สี่เลย
อ่ะ
อันมักรวยเร็วนะ
มักรวยเร็ว
คือมัน
589
จังสี่มันได้สามโตเนาะสามโตท้ายเนาะ
ครับ ครับ
ไปจับลอตเตอรี่มันก็ได้ 4,000 หมดนี่ล่ะ
ครับ
แมน
5 8
คันสองโตก็ได้ 2,000 นึงเนาะ
แมน
ครับ
อืม
2 587 589
ครับก็เป็นแนวทางเนาะท่านผู้ชมเนาะมักหรือว่าถือใจจังจัด
ครับผม
ครับ
แม่น
บ่มักบ่ถือใจก็ผ่าน
ผ่านไป
ครับ
มันบ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
บ่มีไผฮู้ลุงก็บ่ฮู้ดอกเพียงแต่ว่า
ครับผม
เฮาคือลุงน่ะ
ครับ
มันได้ต่อเนื่องมาแล้ว
อืม ครับผม
หลายๆงวดมันก็คือจะต่อไปอีกเสีย
ครับ
ครับ
อืม
มันมีโอกาสต้องสินะ
ครับ
ครับผม
ถ้าฝันแบบนี้มันก็มา
สองตัวนี่ลุงมักตัวใดหลายกว่าหมู่
อืม
เอาสองตัวบ่
เอาวงกลมให้
ครับผม
วงกลมแน่
ไปเลยไป
<coughs> วงกลมมาเลย
เอาวงกลมให้แน่
วงกลมเลยเนาะ
เพื่อมีที่เด็ด
เพื่อ
มีที่เด็ดให้ FC
ที่ตัดให้มันหน่อยลง
เอานี่พี่ก็น้องนี่ละ
มาดูแท้
ที่เด็ดที่เด็ด
บ่
ที่เด็ด
วงกลมให้แล้ว
ไปใส่ดอกอยู่นี่ละเขาขยัน
บ่ไปใส่ดอก
87
นี่ละ
โอ้87ครับผม
ที่เด็ดเลย
ที่เด็ดที่เด็ดครับ
ที่เด็ดคือ 87
ที่เด็ด
เอา
ชอบ
ครับผม
ตัวเดียวเนี่ย
87 ด้วยค่ะ
ไอ้นี่เป็นความชอบส่วนตัวของคุณลุงบุญตาเนาะ
ส่วนตัว
ครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมบอกว่ากูบ่มักดอกตัวนี้สิไปเอาตัวอื่นก็บ่ว่า
กับ
ครับบ่ว่ากันบ่ว่ากัน
การเลื่อนผ่าน
เอานะครับ
ให้มันติดไว้เนี่ย
ครับผม
มีติดไว้นี่จังได๋ก็มาคันบ่มีพวกนี้คือเก่าล่ะ
หรือ
ครับ
อัดชิปเลยก็คือเก่าลุงก็บอกแบบคันบ่มีพวกนี้จะซื้อ
อืม อ๋
ครับ
บอกแต่
อ
FC คันมีพวกนี้นั่นซื้อโลด
อ๋อ
แต่ว่า
ลอตเตอรี่นั่นจับไว้โลด
แต่
มี2มี7มี9ซื้อไว้เลย
แม่น
อืม
ซื้อไว้เลย
อ๋อครับ
บ่ไอ้ล่างคุณอาจสิบ่มัก98ก็ได้เด้เนาะ
ครับผม
ครับแม่น
ล่างนี่อาจสิมัก91 92 93 ก็แล้ว
พี่ก็แล้วแต่
ครับ
แต่เนาะ
แต่ว่า
อืม
แต่ว่า
สามตัวนี่มันมากไง
มาแน่นอน
ครับผม
ครับ
เผลอๆสิมานำกันพร้อม
เพราะคือว่าหัน71
17
17เนี่ย
อืม
ก็ได้
ครับ
ไอ้ลุงก็ได้สองใบ
ครับ
หัวหน้าโอ
17 เนี่ย้
ครับผม
เอาครับก็
โอเคเดี๋ยวให้ลุงตาสรุปให้
เป็นแนวทางเนาะนะครับก็มีหยังฝากฮอด
ตัวเลข
FC แหน่บ่
ก็บ่มีดอกก็คือคลิป มันยังเหลืออีกหลายมือ
ครับผม
กะรอว่าฝันย่ำช่วงวันพระสิย้ำอีกบ่โต
ครับ
อืม
โตที่เฮามักนี่แม่นบ่
ครับผม
คันย้ำอีกนั่นกะสิแมน
ครับ
กะค่อยมาออกคลิปให้อีกเที่ยหนึงเนาะ
ครับผม
ค่อยถามกันอีกเที่ยหนึงแต่ว่ามันหลายมือนะก็สิว่านี่ให้มันย้ำก่อนอันนี้คือฝันมือเดียว
ครับ
ได้มือเดียว
อืม
คันเพิ่นสิมาก็คือเที่ยวก่อนนั่น
ครับผม
ย้ำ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 มาย้ำเฮาอยู่นั่นแหละ
ครับ
ครับผม
เห็นบ่เที่ยวก่อนที่ว่ายิ่งนกมัน
ครับ
16อยู่ต้นไม้สูงเนี่ยกลับมาก็ยังมาเอา
มีดซับอีก
สมวกบ่ซับหัวอีก
อืม
เที่ยวเนี่ยหมอยังมาฉีดยาอีก
นะครับ
อืม
ไอ้นั่นคือย้ำโค้ง
ย้ำมันย้ำนี่ล่ะลุงถึงบอกว่าสิย้ำอีกว่าแปดนั่นนั่นแหละ
เนาะ ท้ายสุดนี่ก็
อันนี้ก็มารอ
ขอบคุณเนาะคุณลุงนะครับที่ได้มาบอกความฝัน
ครับ
นะครับผม
แบ่งปันเลขสูตรให้กับ FC ท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือแอดว่าละมักจังค่อยตาม
ครับ
มักกะพานเป็นเพียงแนวทางเนาะ
แนวทาง
ครับผมขอบคุณคุณลุงตาครับ
ครับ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 สวัสดีครับโชคดีโชคดีโชคดี
มันมันทุก
โชคดีขอให้โชคดีทุกคนเด้อ FC
สาธุ